สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับอ้าวดวงการเงินในเดือนกันยานี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับแหมบางคนเห็นภาพแล้วบอกแหมเงินลอยมาจากท้องฟ้าเป็นปึกๆเลยแล้วว่าจารย์นะอ่ะประมาณนั้นนะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะหรือว่าได้เงินเหรียญเป็นก้อนๆนะครับโอ้ บางคนบอกมึงตลกแล้วจารย์ <laughs> นะเงินเหรียญบาทมัดจะเป็นก้อนๆแบบโอ้โหมึงไปไกลตีนนะใจเย็นนะครับก็บอกว่า ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะทำใจให้สบายๆนะขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ตัวคุณเองเนี่ยนะ ใจโล่งๆโปร่งๆนะครับนะเขาก็บอกว่าคุณเองก็มีโอกาสที่จะนะได้เงินได้ทองนะครับอาจจะเป็นงานประจำงานหลักการเสริมอาชีพเสริมธุรกิจเสริมได้หมดนะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับนะอ่ะแต่เขาบอกว่าปัญหามันก็มีไม่ใช่ว่าจะดีทุกสิ่งอย่างนะไอ้ทิศ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอะไรบางทีเนี่ยคุณเองอาจจะรู้สึกว่า ทำไมเนี่ยนะได้โดนคนที่ จับจ้องเรานะหรือว่าคนที่ทำให้เราอึดอัดทางการเงินนะหรือเผลอๆเนี่ย คนในบ้านเนี่ยนะอาจจะ มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายแล้วก็มากวนคุณนะคุณเองก็เลยอาจจะต้องทำหน้าบูดหน้าบึ้งประมาณนั้นนะครับนะโอ้โหเขาบอกว่า ไอ้เงินก็ได้นะแต่ปัญหามันก็มีตามมาดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะจัดสรรปันส่วนในเรื่องของเงินเงินทองทองให้ดีนะครับนะถ้าจัดสรรดีเนี่ยชีวิตมีสุขนะเผลอๆบอกว่าเออไม่ต้องให้ใครเนี่ยกูเอาเงินไปเที่ยวของกูก็ถือว่าดีอีก step หนึ่งนะครับนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ย การเงินเนี่ยนะ พอถึงเวลานะได้เงินได้ทองมาแล้วจัดสรรปันส่วนแล้วนะเขาบอกว่ามันก็จะกลับมาจุดเดิมนะจุดเดิมคืออะไรโอ้ เหนื่อย เบื่อเซ็งเรื่องเงินมันออกทรงนั้นนะครับนะแต่เขาเรียกว่าช่วงเวลานี้มันก็ไม่ได้อยู่นานๆหรอกนะบอกมันจะจางหายของมันไปเองเนี่ยแบบไพ่กระดาษเนี่ยนะมันก็คุณจะจางหายไปเองนะไปจริงจังอะไรกับมันมากนะก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับนะเขาบอกว่าถ้าคุณไปมีปัญหามีน้ำโหมีความหงุดหงิดกับเรื่องการเงินเนี่ยเออการเงินยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่เออดังนั้นเนี่ยนะย้อนกลับไปจุดเดิมทำใจสบายๆนะครับนะเออมีให้ใช้มีให้ใช้ก็ใช้มีให้จ่ายก็จ่ายออกทรงนั้นนะครับอย่าไปอินอะไรกับมันมากนะเงินทองเป็นของนอกกายก็หากันไปใช้กันไปทรงนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับนะดวงการเงินในเดือนกันยานี้นะครับ